โอเคร่างสุดท้ายหรือเปล่า อันนี้ร่างสุดท้ายปะไหนวะเฮ้ยว้า มาใกล้ตลอดเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยโอ้โหมาโคตรใกล้อีเวนชิบหายเดี๋ยวก่อน ต้องเพิ่มต้องเพิ่ม ผมว่าพอผมว่าไหวเราไหวอยู่แล้ว รอด ขวาหรือซ้ายโอเคอยู่กลาง อีก 2-3 ขีด อีกนิดเดียว ต้องผ่านแล้วไหมจังหวะนี้กูต้องผ่านแล้วคนแรกคนแรกเว้ย จะเล่นหมดไหนแม่ผ่าน หมอมาใกล้มาก อ้า คนใกล้เลยเชี่ยคนจะผ่าน โอเคโอเคมันว้าไปไกลมันว้าไปไกล